ไปดูความเคลื่อนไหวของอุ้มธีราทรบุญมาทันกันหน่อยนะครับนักเตะไทยนะครับที่ค้าแข้งอยู่ที่วิสเซลโกเบสโมสรในเจลีกล่าสุดเนี่ยมีความเคลื่อนไหวเหมือนกันนะฮะว่าเตรียมจะทำศึกใน
ครับ
Emperor Cup 2018 รอบ2
ก็พบกับทีมระดับมหาวิทยาลัยนะครับเป็นทีมพลังหนุ่ม
ครับ อืม
ก็คือมฟุกุโอกะ
อืม
ก็ในวันพุธที่ 6 มิถุนายนนี้นั่นเองนะครับ
ครับก็ล่าสุดเนี่ยซ้อมมื้อสุดท้ายไปแล้วที่
ครับผม
training ground ของสนามตัวเองก็คือ อิบุกินะครับโนโมรินั่นเองนะฮะซึ่งเขาเนี่ยจะเปิดบ้านรับมือกับมหาวิทยาลัยฟุกุโอกะนะ
ครับ ใช่ฮะก็กุนซือใหญ่อย่างทาคายุกิโยชิดะนะครับกุนซือของโกเบบอกว่าก็ให้
ครับ
วิดีโอ
อืม
ให้กับลูกทีมเนี่ยไปทดสอบไปศึกษา
ครับ อืม ครับ
ของทีมนี้ทีมพลังหนุ่มเขาบอกว่ามีทีมเวิร์กที่ดีด้วยนะครับ
อืม ใช่ใช่ถึงแม้ว่าชื่อชั้นเนี่ยทีมเจลีกเจอกับมหาลัย
ครับ
อาจจะมองในรูปแบบว่าห่างกันแน่นอน
ครับ
แต่บอลมาตรฐานระดับญี่ปุ่นเนี่ยประมาทไม่ได้เด็ดขาดฉะนั้นแล้วทางโค้ชเองเนี่ยก็เน้นย้ำครับโค้ชโยชิดะเน้นย้ำว่าให้ดูเทปเลยว่าเนี่ยโอ้โหมหาลัยฟุกุโอกะเองเขาก็มีลักษณะการเล่นแบบนี้เพื่อที่จะเตรียมรับมือไม่งั้นเนี่ยอาจจะพลาดเป้าก็ได้เพราะว่าถ้วยนี้โกเบเขาเน้นมากเพราะว่ามันชิงตั๋วไป
ใช่ฮะ ครับ ครับ
AFC Champions League รอบแบ่งกลุ่มเลยนะถ้าได้แชมป์เนี่ย
ใช่ฮะใช่ครับและที่สำคัญบุญจังของเรามีโอกาสลงสนามในเกมนี้ด้วยนะครับ
ใช่ ใช่ครับผม